เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ผจญอาณาจักรโบราณบทที่ 1 เรื่องนี้เริ่มในบ่ายวันหนึ่ง คุณชัยมีภูมิลำเนาเดิมเป็นคนอำเภอคูเมือง ได้พาแฟนสาวมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ โดยวางแผนในช่วงวันหยุดยาวไว้ว่าจะค้างบ้านคุณปู่หนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าคุณชัยจะพาคุณสกุณาแฟนสาวไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด คือปราสาทหิน อีกวันจะข้ามชายแดนไปเที่ยวกัมพูชากันต่อ อากาศช่วงบ่ายไม่สู้ดีท้องฟ้ามีสีแดง คุณชัยจะพาแฟนไปหาซื้อของใช้จำเป็นในตัวจังหวัดที่ไกลออกไปประมาณ40 กิโลเมตร คงจะกลับมาอีกทีในช่วงค่ำ ปู่โชติบอก อุกาฟ้าเหลืองพายุจะเข้า ไม่ต้องไปไหนหรอก คุณชัยเป็นหลานชายที่เกรงคุณปู่มากกว่าคุณพ่อเสียอีก ท่านเป็นคนหน้านิ่ง บทจะดุขึ้นมา คนในบ้านพากันเงียบหมด สมัยก่อนท่านทำหน้าที่เป็นผู้คุมในเรือนจำ ตามผนังห้องจึงมีรูปถ่ายสีขาวดำแขวนไว้ สิ่งที่ทำให้คุณสกุณาสะดุดตา ก็คือภาพข่าวตัดแปะจากหน้าหนังสือพิมพ์ในยุคนั้น มีภาพของคุณปู่โชติสมัยหนุ่มๆ ถือปืนยาวดูโก้มาก มาดเข้มราวกับดาวร้ายหนังไทย มันเป็นข่าวนักโทษแหกรถคุมขัง จนถูกวิสามัญ คุณสกุณาเห็นว่าเมื่อไม่มีอะไรทำ เลยหันมาชวนคุณปู่พูดคุยถึงเรื่องราวในภาพ อีกทั้งจะได้ทำความคุ้นเคยกันให้มากขึ้น ปกติแล้วคุณปู่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องราวของตนเองในสมัยเป็นผู้คุม แต่เมื่อเห็นคุณสกุณามีใบหน้าคล้ายกับคนรู้จัก ทำให้ท่านอดคิดถึงความหลังไม่ได้ จึงยอมเล่าให้ฟัง ที่แม้แต่คุณชัยเองยังไม่เคยฟังมาก่อน มันเป็นบ่ายของวันที่อากาศเลวร้าย ท้องฟ้าสีแดงฉาน เหมือนย้อมไปด้วยเลือด ในป่าดิบดงทึบ อันเป็นส่วนหนึ่งในเทือกเขาพนมดงรัก ชายฉกรรจ์10 คนกำลังมุ่งหน้าอย่างรีบเร่ง หนีการติดตามของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง บางคนหายใจหอบจนตัวโยน วิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว ร้องขอให้คนข้างหน้าหยุดรอก่อน ขอพักก่อนพี่ทรง เราวิ่งกันไม่ไหวแล้ว พวกตำรวจมันตามมาไม่ทันตอนนี้หรอก อย่าวางใจ เราจะต้องข้ามชายแดนไปเขมรให้ได้ ข้ามีพรรคพวกรอช่วยอยู่ฝั่งโน้น เมื่อชั่วโมงก่อนนักโทษกลุ่มนี้เพิ่งแหกรถคุมขัง ยิงผู้คุมเสียชีวิต หากหนีไม่พ้นตำรวจติดตามมาทัน จะต้องถูกวิสามัญอย่างแน่นอน ไม่นานที่เกรงกันไว้ก็เป็นจริง เมื่อมีเสียงหมาเห่าไล่หลังมาทุกที รู้ว่าตำรวจใช้หมาดมกลิ่นนักโทษ พอจวนตัว นายทรงหัวหน้าแก๊งปล้นธนาคาร ไม่คิดยอมให้จับอีกแล้ว จะขอสู้ตาย หน่วงเวลาให้พรรคพวกลงไปในแม่น้ำ มันตื้นเขินมาก และใสพอให้มองเห็นหินแกะสลักมากมายอยู่ใต้น้ำ มองผิวเผินเหมือนรูปสลักของฤาษีนับจำนวนไม่ถ้วน ในเวลานั้นไม่มีใครมีกระใจพิจารณาดูแล้ว พอนักโทษทั้งหมดข้ามไปถึงอีกฝั่งได้เกิดฟ้าผ่าลงมาดังเปรี้ยง พวกตำรวจต้องหมอบหลบกับพื้น พอเงยหน้าอีกที พวกนักโทษได้หายไปแล้ว ในป่ามันทึบมากแค่คลาดสายตาแป๊บเดียวก็แทบไม่เห็นหลัง จึงต้องใช้หมาช่วยตามกลิ่น นายตำรวจที่ควบคุมภารกิจส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดก่อนอย่าข้ามแม่น้ำไปเพราะได้ยินเสียงดังแปลกๆมาจากต้นน้ำ อากาศตอนนี้วิปริตมากท้องฟ้าเหนือหัวมีเมฆวน และส่งสายฟ้าลงมาเป็นที่น่าหวั่นเกรงเพียงไม่กี่อึดใจสิ่งที่นายตำรวจเกรงไว้ก็เป็นจริง น้ำป่าไหลหลากเหมือนเขื่อนแตกทำให้พวกตำรวจไม่สามารถติดตามนักโทษไปได้ ในป่าตอนนี้อับทึบมาก ยิ่งมีเมฆฝนปกคลุมทำให้มืดราวกับกลางคืน นายทรงพาทุกคนมาหยุดในที่โล่งตอนหนึ่งมันเป็นเนินเขาสูงทุกสายตาพบว่ามีงูยักษ์แผ่แม่เบี้ยอยู่ตรงหน้า ฟ้าแลบทำให้สว่างจ้า จึงเห็นว่าเป็นนาคเจ็ดเศียร เด็กหนุ่มชื่อชาติชายหวาดกลัวตลอดเวลาคิดจะล่าถอยไปมอบตัว นายทรงตามมาหิ้วคอมากอดปลอบใจบอกไม่ต้องกลัว บนเนินเขาจะต้องเป็นเทวาลัยร้างพวกเราจะขึ้นไปหลบฝนกันก่อน พอเดินผ่านบันไดขึ้นมา เหมือนหลงเข้ามาอยู่ในโลกร้าง มันมีแต่ซากอิฐแลง หินทรายแกะสลักรูปนางอัปสรถล่มลงมากองกับพื้น จมอยู่ภายใต้วัชพืชปกคลุม คนขวัญอ่อน รู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา อาจจะด้วยรูปสลักของนางอัปสร มีอยู่มากมายในเทวาลัยแห่งนี้ วัลลภใช้ท่อนแขน ปาดเช็ดน้ำฝนย้อยเข้าเบ้าตา สิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นมองดูทีแรกเหมือนเนินเขาย่อมๆมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมคือมณฑป และปราสาทประธานที่มีส่วนยอดสูงชันเหมือนยอดพระปราง สิ่งก่อสร้างโบราณส่วนใหญ่ที่ยังยืนหยัดเป็นรูปทรงอยู่ได้ด้วยอาศัยรากไม้และเถาวัลย์ขนาดใหญ่พันรัดทำให้ยืนหยัดมาได้นับพันปี เสียงดังของระเบิดสังหารจากคนที่เดินอยู่ท้ายแถว ชายคนนั้นขาขาดทันที ลำไส้ทะลักออกจากหน้าท้องทั้งพวง ส่งเสียงร้องโหยหวน พรรคพวกต่างสยองขวัญไปตามกัน ไม่มีใครจะช่วยเหลืออะไรได้เลย หนึ่งในคนข้างหน้าเดินย้อนกลับมา ชายหน้าเหี้ยมดวงตาแข็งกร้าวเหมือนมือปืนอาชีพที่ยิงคนมานับร้อยศพ มาถึงก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ขมับคนเคราะห์ร้ายปลิดชีพอย่างรวดเร็วเป็นการการุญยฆาต ไม่ให้ต้องทรมานให้นานนัก มันไม่รอดแล้ว ปล่อยไว้จะทรมานเปล่า ชายหน้าเหี้ยมกล่าวกับทุกคน ไม่มีใครว่าเองหรอก เองใจเหี้ยมดี ว่าแต่เองชื่ออะไรวะ โดนคดีอะไรมา นักโทษทั้งหมดล้วนคดีอุกฉกรรจ์ถูกศาลจังหวัดส่งตัวไปเรือนจำกลาง มีรถควบคุมนักโทษมารับในคราวเดียว จึงยังรู้จักไม่ทั่วถึง นายทรงนักโทษคดีปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ ปากร้องถามก็จริง สายตามองไปที่ปืนกระบอกนั้น จำได้ว่ามันเป็นปืนของผู้คุม ชายคนนั้นไม่ตอบ กำปืนแน่น พร้อมจะสังหารทุกคนหากคิดร้ายต่อตน นายทรงทำทีหัวเราะ พอจะเดาออก มีนักโทษที่เป็นมือปืนอาชีพขึ้นรถมาด้วย ฉายาในวงการมือปืนรับจ้าง เก๋า HK เพราะชอบใช้ปืน HK ยิงถล่มเหยื่อ ในชั่วโมงก่อนหน้านี้ลูกน้องของตนได้ลงมือปล้นรถคุมขังนักโทษ เสียงปืนดังขึ้นนัดแรกจากคนบนรถกระบะที่ขับติดตามมา จนปะเหมาะสบโอกาสลงมือบนหนทางเปลี่ยว เสียงปืนยิงรัวเร็วดังราวกับประทัดวันตรุษ มีเสียงปืนตอบโต้มาจากเจ้าหน้าที่ เพียงไม่นานก็ถูกอีกฝ่ายควบคุมไว้ได้ นักโทษแย่งปืนผู้คุม โซ่ตรวนถูกนำออก ทิ้งศพผู้คุมและนักโทษที่ถูกกระสุนบาดเจ็บล้มตายไว้เบื้องหลัง กำลังเห็นอิสระอยู่รำไรแล้ว เส้นทางที่ใช้หลบหนีถูกเจ้าหน้าที่ตั้งด่านสกัด จนต้องทิ้งรถไว้ในป่าข้างทาง เป้าหมายคือเดินเท้าข้ามป่าเขาหนีเข้าชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน เด็กหนุ่มชื่อชาติชายกอดเอวทรงไว้แน่น ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว เหมือนญาติผู้น้องหรือไม่ก็คู่รักก็ไม่ปาน ในเวลาคับขันเช่นนี้ ไม่มีใครมีกระใจคิดเรื่องอกุศล คนคู่นี้มีความสัมพันธ์กันยังไงนั้น ไม่มีเวลาจะคิด ในเมื่อพายุใหญ่กำลังแผลงฤทธิ์ ในป่ามีเสียงดังอื้ออึง ต้นไม้ใหญ่น้อยหักโค่น ไม่มีที่ไหนจะปลอดภัยอีกแล้ว นอกจากเข้าไปหลบในปราสาท สายฝนที่ตกลงมาทำให้ร่างของนักโทษทุกคน ชุ่มโชกไปด้วยสีแดงคล้ายเลือด จากที่มีคนตายคราวนี้มาเจอฝนเลือด ชายที่ถูกเรียกขานเก่า HK ส่งเสียงตะโกนแข่งกับลมฝน อย่าได้ตกใจไป ให้เข้าไปหลบฝนในปราสาท เลือดของคนตายกระเด็นขึ้น ติดกิ่งไม้ข้างบน พอฝนตกลงมาทำให้ช้าเอาเลือดลงมาด้วย ฟ้าร้องครืนเหมือนเสียงกลองมโหระทึก ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีเวลาได้หยุดพักหายใจ นายทรงหิ้วแขนเด็กหนุ่ม วิ่งฝ่าสายฝนนำไปก่อน วันลบต้องคอยหิ้วแขนธนัทเด็กหนุ่มอีกคนที่มีความกลัวตลอดเวลา ไม่ให้ล้าหลังเพื่อน จนไปถึงซุ้มประตู ต้องตกตะลึงกับทวารบาลสององค์ บัดนี้กำลังนองไปด้วยเลือด วันลบเดินล้ำหน้าทุกคนเข้าไปดูให้แน่ชัด ด้วยเป็นคนมีการศึกษา มีความรู้ในเรื่องปราสาทในยุคโบราณอยู่บ้าง ลักษณะของทวารบาลสององค์นี้ จำแนกปราสาทแห่งนี้จะต้องเป็นราชวิหารของกษัตริย์พระองค์หนึ่งในยุคโบราณ ไม่ใช่เทวาลัยของนักบวช ผู้ที่จะเข้ามาทำพิธีกรรมจะต้องเป็นกษัตริย์เท่านั้น จึงต้องมีทวารบาลคอยเฝ้าอยู่สององค์ โดยแกะสลักอยู่สองข้างของประตูติดกับผนังปราสาท ทางด้านขวาจะมีลักษณะเมตตาเรียกชื่อว่า นันทิเกศวร ใบหน้าทวารบาลแสดงอาการยิ้มเล็กน้อยทางด้านซ้ายของทวาร คืออสูรทวารบาลมีลักษณะใบหน้าที่ดุร้ายในตาโปนจมูกแบนริมฝีปากหนาแสดงอาการแสยะยิ้ม จำหลักอยู่ในท่ายืนกุมกระบองไว้ด้านหน้าวางอยู่ที่กึ่งกลาง สงกับเก๋าเข้าไปสอบถามวันลบพูดโดยไม่มองหน้า บอกแต่เพียงป่าแถบนี้อาจจะมียางไม้สีแดงพอฝนตกลงมาทำให้น้ำมีสีแดง ไม่มีอะไรผิดปกติ พอถามไถ่พอให้รู้จักกันก็รู้ว่าชื่อวันลบ เคยเป็นพนักงานธนาคารมีความผิดในคดีฆาตกรรมภรรยากับพ่อตาแม่ยาย พฤติกรรมโหดเหี้ยมจึงถูกศาลตัดสินประหารชีวิตคดีอยู่ในระหว่างอุทธรณ์ ทั้งหมดข้างในปราสาทมีคนหนึ่งร้องเอะอะ เมื่อพบว่ามีกวางแม่ลูกเข้ามาหลบในนี้ มันเพิ่งจะคลอดลูก มันเหมือนของขวัญให้กับคนที่ท้องกำลังหิวโหย วันลบร้องห้ามอย่าไปทำมันแต่ไม่มีใครฟัง คนพวกนั้นช่วยกันล้อมจับตัวไว้ได้ จับกดพื้นใช้มีดพับเชือดคอกวางเคราะห์ร้ายเมื่ออยู่กลางฝนจะหาฟืนก็ยากจึงใช้มีดเฉือนเนื้อมากินกันดิบๆบางคนใช้สองมือกอบเอาเลือดจากในท้องกวางมาซดจนปากแดง วันลบไม่อาจทนดูได้เดินออกกรำฝนข้างนอกได้แต่สาปแช่งในใจ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ฆ่าพวกมันให้หมด ต้องแปลกใจ ที่เห็นนายเก๋าเดินตามออกมาด้วย มุมปากเสยะยิ้มเหมือนพวกฆาตกรโรคจิต ในมือถือปืนคอยจับตามองตนคล้ายจับผิด ตลอดทางที่หนีมาวันลบแอบหักกิ่งไม้ทำตำหนิบนก้อนหินให้ตำรวจติดตามมาได้เขาไม่ได้คิดหนีในเมื่อคดีอยู่ในระหว่างอุทธรณ์ มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเอง จะต้องชนะคดี ตอนคนร้ายปล้นรถชิงตัวนักโทษ เลยถูกลากมาด้วยเพื่อใช้ร่างกำบังกระสุนจากเจ้าหน้าที่ คนที่จำหน้าได้ก็มีนายทรงคดีปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์นายธนัทคดียาเสพติด นายชาติชายคดีทางเพศ ทั้งหมดถูกตัดสินประหารชีวิต และต้องถูกส่งตัวไปเรือนจำกลาง อีก5 คนคือพวกมือปืนที่บุกมาปล้นรถนักโทษซึ่งคงเป็นลูกน้องของนายทรงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่จำหน้านายเก่าคนนี้ไม่ได้ไม่รู้โดนคดีอะไรมา พอกินอิ่มแล้ว นายทรงได้เรียกประชุมโจร โดยขับไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ลูกน้องแต่ละคนต้องการส่วนแบ่งจากเงินที่ช่วยกันปล้นธนาคาร ในเมื่อนายทรงนำเงินไปซ่อนไว้ อีกครู่จึงเกิดมีปากเสียงกันขึ้น ไอ้เบิ้ม หรือเองจะทรยศข้า อย่าทำใส่ซื่อเลยพี่ พวกเราต้องการเงินกันเท่านั้น พี่สงก็ยอมบอกที่ซ่อนเงินมาเถอะ แล้วพวกเราจะไม่ทำอะไร นายทรงเพิ่งรู้ตัวเองว่าถูกลูกน้องหักหลัง ไม่ทันจับปืนก็ถูกปืนจ่อสีข้าง ไม่มีใครคาดคิดในเวลานั้น เก๋า HK จะย่องเงียบเข้ามาจากด้านหลัง คว้าคอนายเบิ้มใช้ปืนจ่อขมับ แล้วร้องสั่งทุกคนให้วางปืน ทรงไม่คิดวางปืนอยู่แล้ว ยิงใส่ร่างของลูกน้องผู้คิดคด ประกายไฟวูบวาบ เสียงดังกึกก้องในปราสาทร้าง เพียงชั่วอึดใจเดียว คำสาปแช่งของวัลลภก็เป็นผล เลือดคนกระเซ็นมาโดนทวารบาล จนริมฝีปากอิ่มไปด้วยเลือด น้ำฝนนองพื้นถูกย้อมไปด้วยสีของเลือด ท่ามกลางควันปืนอบอวนและกลิ่นคาวเลือด เหลือเพียงชายสองคนยืนจ้องปืนใส่กัน ทรงหัวเราะในลำคอ ยอมลดปืนลงก่อน เมื่อเห็นฝีมือและหัวจิตหัวใจของมือปืนแปลกหน้า หมดข้อสงสัยทันที ถึงกับออกปากชักชวนให้ไปอยู่กับนายของตน ซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของภาคอีสาน เกาเอชเคไม่ตอบว่าอะไร เพียงยิ้มกระตุกไหล่ รู้ว่าโอกาสของตนยังมาไม่ถึง หญิงสาวคนหนึ่งส่งเสียงกรีดร้องขึ้นมา เมื่อพบกับศพคนมากมาย พอเห็นหน้าคนร้าย เธอหันหลังวิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ในนี้ก่อนแล้ว อาจจะมาหาของป่า เจอฝนตกหนักเลยหลบเข้ามาในนี้ นายทรงร้องสั่งพวกข้างนอกให้จับตัวไว้ นายชาติคดีฆ่าข่มขืน เห็นหญิงสาวหน้าตาดี วิ่งตามไปจะกอดรวบไว้ แต่ถูกวันลบตามไปเตะตัดขาล้มเสียก่อน เวลานั้นทุกคนรู้ดีว่า หญิงสาวจะต้องไปบอกคนในหมู่บ้านแน่ เรื่องจะไปถึงหูตำรวจในไม่ช้า มีทางเลือกสองทาง คือตามจับตัวมาให้ได้ หรือหนีไปก่อนที่ตำรวจจะตามกลิ่นมาถึง ชาติย้อนกลับมาถามทรงด้วยสีหน้าแตกตื่น จะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว หากฝืนต่อไป จะต้องเจอกับระเบิด เจ้ายังไงดี ทรงเหน็บปืน แล้วสั่งให้ทุกคนเดินทางกันต่อได้เลย ฝนเริ่มซาลงแล้ว เกาเอชเคคิดอ่านว่องไว บอกช้าก่อน คิดดูให้ดี หากตามรอยผู้หญิงไป จะต้องไปถึงหมู่บ้านได้แน่ จะต้องมีหมู่บ้านไม่ใกล้ไม่ไกลจากนี้ ทรงคิดหนัก หากจะเปลี่ยนแผนมันเสี่ยงกับตำรวจ แต่ถ้ายังขืนไปต่อ มันเสี่ยงกับระเบิด ไม่มีโอกาสเอาชีวิตรอดออกจากป่าได้แน่ เกาออกความคิด สั่งวันลบให้เดินนำหน้าตามรอยเท้าของหญิงสาว ตามรอยเท้าของหญิงสาวไป หากคิดหนีจะถูกยิงทิ้ง ด้วยทำตัวแปลกแยกมาแต่แรก ทรงบอกเอาเลย ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้แล้ว วันลบถูกปืนจ่อ บังคับให้เดินนำหน้า ติดตามรอยเท้าของหญิงสาว คนที่เหลือเดินตามมาห่างๆ ด้วยเกรงกับระเบิดหากมีบนหนทางข้างหน้า วันลบจะต้องตายเป็นคนแรก ทรงหันมาขอบใจเก๋าที่คิดแผนนี้ขึ้นมาได้ ตอนนี้เก๋าเอชเคก็เหมือนเป็นมือขวาของทรง แทนลูกน้องผีตายพวกนั้น เวลาผ่านไปกว่า2 ชั่วโมงจนอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าจนค่ำเต็มที วันลบพาเดินไปได้ไม่ไกลเลย ด้วยต้องคอยมองหาร่องรอยของหญิงสาว บางช่วงพื้นเป็นหินแทบไม่เห็นรอยเท้า ทรงคอยตะโกนบอกให้วันลบเดินไวๆหน่อยและอย่าคิดหนี วันลบคิดจะวิ่งผละไปหลายครั้งแล้ว ทรงบอกพรรคพวกข้างหลัง หากมันเล่นลูกไม้คิดจะหนีให้ยิงได้เลย ติดที่เก่าห้ามไว้ ตอนนี้ให้ตามไปก่อน รอยเท้าของผู้หญิงคนนั้นมุ่งหน้ามาทางนี้จริงทรงได้แต่ส่ายหน้าด้วยความรู้สึกเข็ดขยาดที่เพิ่งถูกลูกน้องหักหลัง แต่ตอนนี้สองหัวช่วยคิดดีกว่าหัวเดียว น้ำค้างจากยอดไม้ตกลงมาราวกับหาฝนไอน้ำระเหยจากแผ่นดินเกิดเป็นหมอกปกคลุมทุกทิศทาง วันลบรู้ว่าโชคเข้าข้างตนแล้ว จึงเร่งฝีเท้าจนเกือบวิ่ง พอพวกข้างหลังร้องเอะอะให้รอก่อนวันลบฉวยโอกาสวิ่งหนีทันที ได้แต่นึกภาวนาในใจให้ได้พบกับหญิงสาวคนนั้น เกาเอชเค ร้องห้ามทุกคนอย่ายิงอย่าตามไป จะพลัดหลงกันได้ แล้วชี้ให้ดูแม้หมอกจะหนายังพอมองออก ทางฝั่งขวามือมันคือหมู่บ้านเป้าหมายที่ตามหามาถึงแล้ว อีก3 คนหายใจอย่างโล่งอก ตั้งใจว่าจะต้องเข้าไปหาเสบียง หากโชคดีได้รถยนต์สักคันมาใช้เพื่อหลบหนีต่อไป ช่วงโพล้เพล้แสงน้อยมองเห็นอะไรไม่ได้ชัดนัก นักโทษทั้ง4 คนเดินมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน มีความเป็นชนบทมากห่างไกลจากความเจริญ หมู่บ้านนี้แปลกมันเงียบผิดปกติแม้แต่หมาสักตัวยังไม่มี เก๋าบอกไม่แปลก คนยังไม่กลับจากทำงานในไร่นา คนหน้านิ่งอย่างเก๋า แสดงท่าวิตกครั้งแรก เมื่อได้กลิ่นแปลกๆโชยมา บอกว่าให้เข้าไปดูก่อนถึงจะรู้อะไรดีๆ พอมาถึงลานกลางบ้านทุกคนต้องสยองใจ เมื่อเห็นหินก้อนใหญ่จำหลักรูปเทพเจ้า ซึ่งมีใบหน้าที่น่ากลัวปากอ้าแลบลิ้นยาวมือหนึ่งถือดาบอีกมือชูศีรษะของศัตรู ยิ่งเข้ามาดูใกล้ๆทุกตารางนิ้ว ถูกราดด้วยเลือดจึงได้เกรอะกรัง ส่งกลิ่นคาวคลุ้งชาวบ้านจะต้องทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการเชือดสัตว์ที่นี่แน่ อาจจะเป็นการบูชายัญ แต่ไม่รู้ใช้สัตว์ชนิดใดเลือดถึงได้คาวมาก ไม่เหมือนแกะแพะ พวกชาวบ้าน ต้มอะไรไว้ พวกเราเข้าไปดูกัน เด็กหนุ่มอย่างธนัทชี้ไปที่กระทะใบใหญ่ ที่ตอนนี้ฟืนไฟกำลังลุกไหม้เต็มที่น้ำเดือดพล่านเป็นไอส่งกลิ่นเนื้อต้มมาแต่ไกล เก๋ายืนมองอย่างท่วนที บอกให้ระวัง มันอาจเป็นเนื้อที่น่าสะพรึงกลัวก็เป็นไปได้ ชาติกับธนัทไม่รอช้าแล้ว ใช้ไม้พายตักขึ้นมาดู พอเห็นถึงกับโล่งอกไปตามกัน มันคือหัวแพะ ต้มนานจนลูกตาหลุดออกมา ทรงหัวเราะในความขี้ระแวงของเก๋า ชาวบ้านกำลังต้มเนื้อแพะกันอยู่ไง คงไม่ได้ต้มเนื้อคนกันหรอก ไม่แน่ว่าชาวบ้านเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาทำให้ตกใจกลัวพากันหนีไป หมู่บ้านถึงเงียบขนาดนี้แต่เป้าหมายของตน คือเข้ามาหาเสบียงเท่านั้น ชาวบ้านอาจจะซุ่มดูคนแปลกหน้าเก๋าเตือนให้รีบกินรีบไป ก่อนจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นขอนอนในป่า ยังจะอุ่นใจกว่านอนในถิ่นที่ไม่รู้จัก ทรงมองตา ก็ไม่ได้คิดจะนอนในหมู่บ้านอยู่แล้ว แค่มาหาอาหารเลี้ยงปากท้องธนัทกับชาติรีบคว้าซี่โครงแกะไปเป็นเสบียงแล้วถามถึงวันลบจะยังไง ทรงบอกปล่อยมันไป จะตายที่ไหนก็ช่างมัน อยากทำตัวเป็นสายให้ตำรวจมาตามลากคอพวกเรา เกลียดนักพวกทรยศธนัทกับชาติรีบออกไปจากหมู่บ้านเก๋าถามทรงจะไว้ใจสองคนนี้ได้หรือ ทรงบอกธนัทมันแค่หลงผิด อยากได้เงินไปแต่งเมียอายุยังน้อยคิดอ่านไม่ทันคนถูกหลอกให้ขนเฮโรอีนในคราวเดียว มากขนาดนั้นเมื่อถูกจับได้ จะถูกตัดสินประหารชีวิต ส่วนชาติโดนคดีฆ่าข่มขืน มันโดนตำรวจจับแพะ เก๋าเห็นว่าทรงดูจะปกป้องเด็กหนุ่มสองคนนี้อยู่ไม่น้อย จึงไม่คิดจะถามอะไรอีก ทั้งสี่คนเดินกลับมาทางเดิม หมายใจจะหาต้นไม้ขนาดเหมาะทำห้างนอน พอเดินหาต้นไม้ก็ไม่เจอ ตกลงกันว่าต้นไม้ต้นนี้แหละช่วยกันหาไม้ท่อนเล็กๆมาเพื่อจะสร้างห้าง ภายหลังฝนตกอากาศเย็นชื้นไม่เหมาะจะนอนกับพื้น อีกทั้งมีสัตว์เลื้อยคลานมีพิษหากินกลางคืนจะเป็นอันตรายเอาได้ พอห้างทำเสร็จเรียบร้อยป่ารอบตัวก็มืดสนิทเก๋าทำพิธีบางอย่างที่โคนต้นไม้เป็นการบอกกล่าวให้นางไม้ให้ช่วยคุ้มครอง หลังจากนั้นจึงปีนขึ้นไปก่อน อีก3คนปีนตามเก๋ามีประสบการณ์เดินป่านั่งห้างส่องสัตว์มาก่อน จึงเตือนทุกคน เมื่อขึ้นไปแล้วจะไม่ลงไปอีกจนกว่าจะสว่างใครปวดเบาก็ให้ปล่อยใส่กระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้
ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย
ในอีกฟากของป่าเสียงร้องของหญิงสาวเหมือนเครื่องนำทางให้ชายหนุ่มติดตามไปถึง วันลบพบว่าเธอนอนหมอบกับพื้นเอามือกุมที่น่อง วันลบร้องบอกอย่ากลัวผมมาดีจะมาช่วย หญิงสาวส่งเสียงอ้อนวอนอย่าทำอะไรเธอเลย วันลบไม่ฟังทัดทานเข้าไปดูบาดแผล มันเป็นรอยฟันหลายซี่ของงูไม่มีพิษ ถ้ามีสองเขี้ยวจะต้องเป็นงูพิษแน่ ถึงกระนั้นวันลบยังกัดชายเสื้อนักโทษของเขาให้ขาดเอามาพันแผลให้ หญิงสาวตอบขอบคุณรอยยิ้มแรกเกิดขึ้น เพราะดูๆไปแล้วเขาเป็นคนดีแถมยังหนุ่มแน่น หน้าตาก็จัดว่าหล่อเหลา พอได้พูดคุยกันเธอแนะนำชื่อตนเองกังสดาล ชายหนุ่มรีบแนะนำตนเองว่าชื่อวันลบ เธอได้บอกเรื่องที่หนีออกจากหมู่บ้านไปหลบในปราสาทจนไปพบเหตุร้ายเข้า เพราะความกลัวจึงย้อนกลับมาที่หมู่บ้าน ชายหนุ่มสอบถามเพราะเหตุใดจึงหนีมาเธอมีท่าทีอึดอัดใจจะตอบเพราะเขาคงช่วยอะไรเธอไม่ได้ พอเขากล่าวเสียงหนักแน่นว่าจะช่วยเท่านั้นหญิงสาวที่ชื่อกังสดาลจึงยอมบอกด้วยน้ำตานองหน้า ชาวบ้านได้เลือกเธอไปเป็นนางอัปสรของกษัตริย์ อีกไม่กี่วันทหารหลวงจะมารับตัว หากไม่ได้หญิงงาม ทหารจะฆ่าชาวบ้านทุกคน เพื่อไม่ให้เกิดการแข่งข้อกับกษัตริย์ แต่หากถูกส่งตัวเข้าวังให้พวกพราหมณ์คัดตัว ผู้หญิงที่ถูกเลือกให้เป็นนางอัปสรจะถูกฆ่า วิญญาณจะถูกสะกดให้เป็นนางสนมของกษัตริย์ในโลกหน้า ไม่ได้ไปผุดเกิด แต่ถ้าหากไม่ถูกเลือกก็จะกลายเป็นนางกลางเมือง ให้พวกทหารมาเสพกามด้วย ใช้ชีวิตไม่ต่างจากทาสซึ่งเธอกลัวมาก มันมีทางตายกับทางลงนรกทั้งเป็นเท่านั้นให้เลือก วัลลภฟังแล้วไม่เข้าใจพานจะโมโหไปด้วย นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว ถึงได้ทำเรื่องป่าเถื่อนเช่นนี้ ได้กล่าวเสียงหนักแน่น ผมจะพาคุณไปจากที่นี่ ไปใช้ชีวิตในถิ่นที่มีความเจริญ จากนั้นจึงอุ้มหญิงสาวขึ้น ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่แข็งแรง กังสดาลยิ้มอย่างเขินอาย เอ่ยปากตอบรับ ข้าขอฝากชีวิตกับท่านด้วย กระท่อมของข้าอยู่ท้ายหมู่บ้าน เข้าไปพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้ค่อยคิดอ่านกันอีกที เพียงไม่นานเมื่อไปถึงกระท่อม หญิงสาวก็ได้ตกเป็นของชายหนุ่มจากต่างถิ่น คืนนี้พระจันทร์ขึ้น15 ค่ำแสงจันทร์นวลใยทำให้คนบนห้างมองเห็นยอดไม้ในป่าเป็นสีเหลืองอาราม ทันทีที่เมฆฝนเคลื่อนผ่านจนฟ้าเปิดโล่ง คนบนห้างต้องตกตะลึง ช่วยกันชี้ไปที่ปราสาทบนเขา จากเลือนลางจึงเห็นได้ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะทองคำที่ประดับบนเรือนยอด สะท้อนกับแสงจันทร์ให้เกิดแสงระยิบระยับ ทรงอุทานออกมาอย่างไม่เชื่อสายตา สิ่งที่ประดับปราสาทจนเหลืองอาราม ต้องเป็นทองคำแท้แน่ เกาเอชเค ตกตะลึงเช่นกัน ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ตระการตาของสถาปัตยกรรมโบราณ แต่เพราะจำได้แม่นยำ ปราสาทหลังนี้ช่างคล้ายปราสาทร้างที่พวกตนไปพบมาเมื่อตอนกลางวัน ผิดแต่มันใหม่อยู่มาก มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด เท่าที่มนุษย์ในยุคโบราณจะสรรหามาสร้างได้ ในป่าตอนนี้สภาพสำเนียงไพรเร่งขับขาน ตุ๊กแกป่าส่งเสียงมาจากโพรงไม้ ไม่ใกล้ไม่ไกล คนไม่ชินอาจรู้สึกวังเวง เย็นเฉียบไปทุกรูขุมขน ชาติเข้าไปกอดทรงให้ลูบหลังปลอบใจ เก๋าแอบสายหน้า ให้เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ต้องเป็นเกย์แน่ ท่าทางก็ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าจะก่อคดีข่มขืน แต่ที่เชื่อแน่ๆ คือนายทรงจะต้องเป็นพวกชอบไม้ป่าเดียวกัน พอสิ้นเสียงตุ๊กแกเหลือเพียงเสียงเบาๆของเรไร แข่งกับกบเขียดมาจากลำธาร นานทีจึงจะได้ยินเสียงช้างดังแว่วมาจากทิศเหนือ คล้ายลมหอบมา แม้ทุกคนจะตึงเครียดมาจากเรื่องร้ายๆที่ต้องเผชิญมาทั้งวัน ความอ่อนเพลียทำให้เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ฉับพลันต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงคำรามของเจ้าป่าดังมาจากลำห้วย ไม่ไกลจากที่ผูกห้าง ในความมืดมิดได้ยินเพียงเสียงขู่และเสียงตะกุยเล็บ ทรงพูดไม่เกินกระซิบ มันคืออะไร เก๋าตอบสั้นๆมันคือเสือดำไม่ต้องกลัวห้างผูกไว้สูง และพวกมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายจะเล่นงานคน เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนั้นคำพูดของเก๋าก็เป็นจริง แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านพุ่มไม้ถึงพื้นดิน ในจังหวะหนึ่งจึงเห็นพื้นขนสีดำของเสือขนาดกลางคู่หนึ่งกำลังกอดรัดฟัดกัน จนไม้เล็กไม้น้อยหักโครมคราม ทรงสะบดในลำคอจะยิงลงไปเพื่อขับไล่ เก๋าคว้าหัวไหล่แล้วสั่นหน้าไม่ให้ทำการยิงสัตว์หากไม่ตายจะกลายเป็นสัตว์ลำบาก หากกินตามปกติไม่ได้จะเดือดร้อนชาวบ้าน และสัตว์เลี้ยงจะต้องตกเป็นเหยื่อโดยใช่ที่ ต่อมามีเสียงกลองดังขึ้นคล้ายเสียงมโหระทึก จังหวะมันบีบหัวใจมากทำเอาป่ารอบตัวเงียบสนิท ทรงมองตาเก๋าไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกในคืนนี้ สักพักก็เกิดมีเสียงคนร้องโหยหวน มันเป็นเสียงแบบเดียวกับเจ้าคนที่เหยียบกับระเบิดเสียงของคนใกล้ตาย คนฟังทางนี้ได้แต่สอบถามกันเองเพราะเสียงมันช่างหลอนหูชวนขนลุกจริงๆทรงชี้ไปทางหมู่บ้าน มันมีแสงจากกองไฟลุกโชน ทุกสายตาเห็นเหมือนกัน ว่ามีผู้คนนับร้อยไปรวมกันในลานบ้าน จะต้องเป็นพวกชาวบ้านกระทำพิธีกรรมบางอย่างแน่ เสียงโห่ร้องจึงดังมากเหมือนว่าได้กระทำพิธีสำเร็จแล้ว ต่อมาได้จัดขบวนคล้ายมีขบวนแห่ มีการร้องรำทำเพลงแสงจากไฟคบใต้สว่างเรืองรอง มุ่งออกจากหมู่บ้านไป